รายงานประเมินผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สายงานบริหารสถานศึกษา โรงเรียนบ้านผือ กลุ่มเครือข่ายโรงเรียนพันดอน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขตสอง ข้อมูลทั่วไปของผู้รายงาน ตอนที่หนึ่ง ระดับความสำเร็จในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง หนึ่ง ด้านการบริหารสถานศึกษาและความเป็นผู้นำทางวิชาการ หนึ่งจุดหนึ่ง การวางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษาที่สอดคล้องกับนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขตสอง โดยคำนึงถึงบริบทของสถานศึกษา ความต้องการจำเป็นของผู้เรียนและผู้ที่เกี่ยวข้อง โดยได้จัดทำแผนปฏิบัติการของสถานศึกษา หนึ่งจุดสอง การจัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา จัดทำ พัฒนา และปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษาให้มีความทันสมัย สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนและท้องถิ่น และจัดทำรายงานประเมินผลการใช้หลักสูตรจากผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง เพื่อนำผลมาปรับปรุงพัฒนาหลักสูตรต่อไป หนึ่งจุดสาม การพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และปฏิบัติการสอน มีการนิเทศกำกับติดตามการจัดการเรียนรู้ของครู ให้เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ให้ครูได้มีการวิเคราะห์ผู้เรียน การออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ การเลือกสื่อ และแหล่งเรียนรู้ เครื่องมือวัดประเมินผล การจัดกระบวนการเรียนรู้ตามแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา หนึ่งจุดสี่ การส่งเสริมสนับสนุนการพัฒนาหรือการนำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ ดำเนินการส่งเสริมสนับสนุนให้ครูมีพัฒนาการหรือการนำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ หนึ่งจุดห้า การนิเทศกำกับติดตามประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครูในสถานศึกษา และการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษา ดำเนินการนิเทศติดตามกำกับประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครูในสถานศึกษา และจัดรายงานการประเมินตนเองของสถานศึกษา เอส เอ อาร์ เพื่อเป็นการประเมินคุณภาพการศึกษาภายในและภายนอกสถานศึกษา หนึ่งจุดหก การศึกษา วิเคราะห์ เพื่อแก้ไขปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา ดำเนินการรวมกลุ่มชุมชนการพัฒนาทางวิชาชีพครู หรือ พี แอล ซี เพื่อแก้ปัญหาการจัดการเรียนรู้ของผู้เรียน และจัดทำวิจัยในชั้นเรียน สอง ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา สองจุดหนึ่ง การบริหารจัดการสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี ดำเนินการจัดทำคู่มือการบริหารจัดการสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี และมีการจัดทำคำสั่งมอบหมายงานบริหารจัดการสถานศึกษา ด้านงานวิชาการ ด้านงานบริหารงานบุคคล ด้านงบประมาณ ด้านบริหารทั่วไป สองจุดสอง การบริหารกิจการนักเรียนและการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน ดำเนินการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน จัดตั้งสภานักเรียน และสร้างกลุ่มเครือข่ายผู้ปกครอง และจัดกิจกรรมช่วยเหลือผู้เรียน สองจุดสาม การจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน ดำเนินการตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ห้า ขั้นตอน สร้างโอกาส ความเสมอภาค และลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา สาม ด้านการบริหารเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม สามจุดหนึ่ง การกำหนดนโยบาย กลยุทธ์การใช้เครื่องมือหรือนวัตกรรมทางการบริหาร จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา กำหนดนโยบาย กลยุทธ์ การบริหารจัดการสถานศึกษา หรือแผนกลยุทธ์ ห้า ปี สามจุดสอง การบริหารการเปลี่ยนแปลงและนวัตกรรมในสถานศึกษาเพื่อพัฒนาสถานศึกษา จัดทำรูปแบบการพัฒนานวัตกรรม การพัฒนาการจัดการเรียนรู้ และเผยแพร่ให้แก่สถานศึกษาใกล้เคียง ปรับเปลี่ยน แก้ไข สี่ ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย สี่จุดหนึ่ง การสร้างและพัฒนาเครือข่ายเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ จัดตั้งเครือข่ายผู้ร่วมพัฒนาโรงเรียน เพื่อพัฒนาการจัดการเรียนรู้ และเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรม ช่วยเหลือและพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน สี่จุดสอง การจัดระบบการให้บริการในสถานศึกษา ดำเนินการระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษา ให้บริการด้านวิชาการแก่ชุมชน และงานจิตอาสา เพื่อสร้างเครือข่ายในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา ห้า ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ห้าจุดหนึ่ง การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ เข้ารับการอบรมและพัฒนาตนเองและวิชาชีพเป็นประจำอย่างต่อเนื่อง และเป็นผู้นำในการสร้างชุมชนทางการเรียนรู้วิชาชีพครู หรือ พี แอล ซี ห้าจุดสอง การนำความรู้ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพมาใช้ในการพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษาที่ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา จัดทำนวัตกรรมการพัฒนาการจัดการเรียนรู้และเผยแพร่ให้แก่สถานศึกษาใกล้เคียง และสามารถให้คำปรึกษากับผู้อื่นได้ ตอนที่สอง ระดับความสำเร็จในการพัฒนางานที่เสนอเป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครูและสถานศึกษา ประเด็นท้าทายที่หนึ่ง การอ่านออกเขียนได้คิดเลขเป็นเพิ่มผลสัมฤทธิ์ หลักการและเหตุผล มีนักเรียนจำนวนหนึ่งที่อ่านไม่ออกและเขียนไม่ถูกต้อง บางส่วนอ่านไม่คล่อง เขียนไม่คล่อง ถึงแม้จะมีจำนวนน้อย แต่ก็ส่งผลกระทบถึงนักเรียนส่วนใหญ่ในเรื่องผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของโรงเรียน และผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนภาษาไทย รวมถึงกลุ่มสาระการเรียนรู้อื่นลดต่ำลง ที่สำคัญยังส่งผลต่อการประเมินผล เอ็น ที และ โอ เน็ต ของนักเรียนกลุ่มดังกล่าว ลดต่ำลงไปด้วยดังนั้น เพื่อเป็นการแก้ปัญหานักเรียนอ่านไม่ออกเขียนไม่ถูกต้อง และอ่านไม่คล่องเขียนไม่คล่องของนักเรียน กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทยของโรงเรียนบ้านผือ จึงได้กำหนดให้มีโครงการอ่านออกเขียนได้ อ่านคล่องเขียนคล่อง เพื่อพัฒนาคุณภาพการเรียนการสอนภาษาไทยให้กับนักเรียน พร้อมทั้งเพื่อส่งเสริมให้นักเรียนเกิดการพัฒนาในการอ่านและการเขียน วิธีดำเนินการประกอบด้วย หก ขั้นตอนดังนี้ หนึ่ง ประชุม วางแผน เตรียมการ สอง ตรวจทานข้อมูลให้ชัดเจน สาม ปฏิบัติการนิเทศแบบกัลยาณมิตร สี่ ติดตามตรวจสอบและประเมินผล ห้า ค้นหาแนวทางปฏิบัติที่ดี หก พัฒนาและปรับปรุง ผลลัพธ์การพัฒนาที่คาดหวัง เชิงปริมาณ หนึ่ง นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก มีพัฒนาการด้านการอ่านและการเขียนสูงขึ้นอย่างน้อยร้อยละห้า สอง ผลการทดสอบความสามารถของผู้เรียนระดับชาติ เอ็น ที ด้านภาษา และการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ โอ เน็ต วิชาภาษาไทย ให้เพิ่มขึ้นร้อยละสามจากฐานเดิม เชิงคุณภาพ หนึ่ง นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก ผ่านเกณฑ์การประเมินการทดสอบด้านการอ่านออกเขียนได้อ่านคล่องเขียนคล่อง ประเด็นท้าทายที่สอง โรงเรียนคุณภาพของชุมชน หลักการและเหตุผล สภาพอาคารเรียน อาคารประกอบ ชำรุดทรุดโทรม ไม่ปลอดภัย ผู้บริหาร ครูและบุคลากรทางการศึกษา มีส่วนร่วมในการส่งเสริมสนับสนุนให้โรงเรียนมีสภาพแวดล้อมที่ส่งเสริมการเรียนรู้ของผู้เรียน โรงเรียนมีความสะอาดและปลอดภัยทั้งร่างกายและจิตใจ มีแหล่งเรียนรู้หรือกิจกรรมที่เอื้อต่อการเรียนรู้ตามบริบทของโรงเรียน ห้องเรียนมีบรรยากาศการเรียนรู้ส่งเสริมทักษะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นักเรียนผู้ปกครองและชุมชนมีความพึงพอใจ วิธีดำเนินการ หนึ่ง มีการประชุม วางแผน สอง กำหนดทิศทาง พัฒนาความสะอาด สาม มีแผน โครงการ สี่ กำหนดผู้รับผิดชอบอย่างชัดเจน ทุกคนมีส่วนร่วมในการดำเนินงาน ห้า ปรับปรุงซ่อมแซมอาคารเรียน อาคารประกอบ อาคารอเนกประสงค์ เปลี่ยนหลังคา ทำฝ้าผนัง ทาสี เปลี่ยนฝ้าเพดานอาคารสอง ปรับปรุงบริเวณสนาม ตัดตกแต่งต้นไม้ ผลลัพธ์การพัฒนาที่คาดหวัง เชิงปริมาณ หนึ่ง อาคารเรียน อาคารประกอบ ได้รับการปรับปรุงซ่อมแซมให้มั่นคง แข็งแรง และปลอดภัย เชิงคุณภาพ หนึ่ง โรงเรียนมีอาคารสถานที่สวยงาม ร่มรื่น มีบรรยากาศน่าเรียน สอง นักเรียนมีคุณลักษณะนิสัย ความรับผิดชอบ รักและพึงพอใจในการทำความดี มีความกระตือรือร้นและสนใจเรียน สาม ชุมชนมีความพึงพอใจ ชื่นชมในฐานะโรงเรียนเป็นแหล่งเรียนรู้